สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำฝนจะพาทุกคนมาเปลี่ยนชื่อ Facebook กันนะคะ น้ำฝนจะเปลี่ยนเป็นชื่อจริงและก็นามสกุลจริงนะคะ แต่ว่าจะใช้เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราไปที่ Facebook กันก่อนนะคะ เมื่อมาที่ Facebook นะคะ ให้ทุกคนมาที่ตรงมุมขวาบนสุดนี้นะคะ มันจะขึ้นโปรไฟล์ Facebook แล้วมันจะมีข้อความข้างล่างแบบนี้ ไปที่มุมขวาบนสุดแล้วมาที่ข้อความการตั้งค่า เมื่อเรามาที่การตั้งค่าแล้วนะคะ ให้เรามาที่รายละเอียดส่วนตัวนะคะ กดจิ้มเข้าไปเลย รายละเอียดส่วนตัวของเรานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับชื่อ Facebook ชื่ออะไรเงี้ย เราสามารถเข้ามาเปลี่ยนในนี้ได้นะคะทำได้ง่าย ๆนะคะ ให้เราจิ้มไปที่ตรงคำว่าโปรไฟล์เลยนะคะ มันก็จะมีทั้งโปรไฟล์ Facebook แล้วก็โปรไฟล์ของ Instagram เราจะมาเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ Facebook กันนะคะ โดยการจิ้มไปที่ Facebook แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็นชื่อน้ำฝนบุญเรือนเป็นชื่อเดิมนะคะ เราจะมาเปลี่ยนกัน โดยการเปลี่ยนเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ น้ำฝนจะกดจิ้มไปที่คำว่าชื่อ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็ให้เราใส่ชื่อของเราได้เลย เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ บุญเรือน นามสกุลแล้วก็มาพิมพ์นะคะว่านามสกุล นี่นะคะ นามสกุลของน้ำฝนก็เรียบร้อย ชื่อกลางเราไม่ใส่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดคำว่าตรวจสอบการเปลี่ยนแปลง ก่อนเราจะกดนะคะ ให้เราทบทวนก่อนว่าชื่อและก็นามสกุลที่เราเปลี่ยนถูกต้องไหมนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนบ่อยๆเนาะ บุญเรือน ประสะสีโอเคนะคะ แล้วก็กดตรวจสอบการเปลี่ยนแปลง เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะให้นามสกุลอยู่ข้างหน้า หรือว่าให้ชื่อเราอยู่ข้างหน้านะคะ โดยการจิ้มให้มันเป็นตัวหนังสือสีฟ้าๆแบบนี้ แล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะบันทึกชื่อนะคะ เป็นชื่อใหม่นะคะ นี่นะ นี่นะคะ ชื่อว่าบุญเรือนประสานศรีนะคะ ชื่อเดิมก็คือน้ำฝนบุญเรือนนะคะ แล้วเราก็มาดูหน้าโปรไฟล์ของเราได้เลย เข้ามาดูหน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะคะ อันนี้มันยังไม่อัปเดตนะ ให้เรากดรูดลง ทุกคน ตอนนี้นะคะน้ำฝนก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อ Facebook แล้วนะคะ เป็นบุญเรือนประสานศรี เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ